ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้า นาทีนะครับ ผมก็เอาบันได แล้วก็เอาเครื่องมือ นะครับ เดินมาที่อาคารหนึ่งตอนนี้กำลังจะขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับพอดีได้รับแจ้งว่า WiFi ใช้งานไม่ได้ซึ่งผมก็ต้องไปไล่เช็คว่าเป็นที่อุปกรณ์ตัวใดที่มีปัญหานะครับก็ต้องไล่เช็คทีละจุดนี่ก็ถึงชั้นสามนะครับ นี่ครับชั้นสามก็จะเป็นที่ตั้งของสายชั้นอนุบาลสามนั่นเอง เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำการตรวจสอบจากตู้ rack ตู้นี้นะครับจะมี Network Switch อยู่ตัวหนึ่งเป็น Cisco นะครับตัวปล่อยสัญญาณ WiFi จะมาพ่วงอยู่กับ Network Switch Cisco ตัวนี้นะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าปัญหาเกิดจากตัว ยู พี เอส ที่ส่งพลังงานมาหล่อเลี้ยง Network Switch Cisco ตัวนี้นะครับตัวมันเองเนี่ยมีอาการค้างพอมันไม่จ่ายกระแสไฟฟ้าออกจากตัวมันเองนะครับมันก็ส่งผลให้ Network Switch ตัวนี้ดับพอดับปุ๊บจะส่งผลอะไรมันก็จะส่งผลให้ตัวปล่อยสัญญาณ WiFi ของระดับชั้นอนุบาลสามใช้งานไม่ได้ตามไปด้วยนะครับนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมคุณครูสายชั้นอนุบาลสามจึงไม่สามารถใช้งาน WiFi ได้นะครับส่วนบางคนที่ใช้งานได้แต่มีอาการสัญญาณไม่ดีติดดับหรืออาจจะสัญญาณไม่แรงเหมือนเดิมนะครับรู้สึกผิดสังเกตนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไปจับสัญญาณ WiFi มาจากชั้นสองนั่นเองนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ Network Switch ที่มีอาการดับไม่ทำงานตอนนี้ก็กลับมาทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับ Network Switch กลับมาทำงานเป็นปกติแล้วเดี๋ยวเราก็ไปไล่เช็คตัวปล่อยสัญญาณ WiFi นะครับ ยู พี เอส ตัวนี้ เสียแล้วนะครับมีปัญหาก็คือมีอาการค้างแล้วก็ผมลองทดสอบเปิดดูปรากฏว่ามันจะมีเสียงดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดเป็นระยะซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยต้องไปตรวจเช็คดูครับว่าเกิดจากอะไรเกิดจากปัญหาวงจรภายในเสียหรือเกิดจากแบตเตอรี่เสื่อมนะครับซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ยเสียงปี๊ดก็จะไม่เหมือนกันเราก็ต้องไปเช็คดูว่าถ้าเป็นยี่ห้อ Everex เนี่ยเสียงปี๊ดแบบนี้หมายถึงมีปัญหามาจากอะไรนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการถอดเอา ยู พี เอส ที่มีปัญหาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการเสียบตรง นี่ครับ เสียบเข้ากับปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เสียบตรงเลยนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ network ในตู้นี้นี่ครับตัว network switch Cisco ตัวนี้ ก็กลับมาทำงานได้ตามปกติเช่นเดิม นี่ครับ ไฟกลับมาติด ไฟ system ติด นี่ครับ ไฟพอร์ตแลนติดนะครับ ไฟพอร์ต uplink ก็ติด หลังจากนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปไล่เช็คตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi แต่ละจุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วหรือยัง นี่เป็นตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi หน้าห้องอนุบาลสามทับสี่นะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้จะมีไฟสีฟ้าๆขึ้นมานะครับ ในตอนแรกที่ผมมาเนี่ยไฟสีฟ้าไม่ติด ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ แสดงว่าตัวมันเองเนี่ยทำงานการทดสอบโดยการเอาโทรศัพท์มือถือผมอีกสองเครื่องนะครับ มาทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ดู คือไล่ไล่เชื่อมต่อแต่ละจุดดูก็โอเคครับ ตอนนี้ Wi-Fi กลับมาแรงเหมือนเดิมใช้งานได้ปกติ ตอนนี้ขอตัวไปล้างมือก่อนครับ นี่มือผมเปื้อนสกปรกมากๆ คือในตู้ rack ตู้นั้นนี่ฝุ่นเยอะมากๆครับ ดูนี่มือผมซ่อมปรินเตอร์ติดทั้งหมดแล้วมาเจอฝุ่นอีก ดูครับ ทั้งสองมือสกปรกมากเดี๋ยวขอเวลาล้างมือแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในตอนถัดไปครับเอาละครับ ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ผมก็ได้ทำการเดินตรวจเช็คตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ครบทุกจุดแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาครับ ส่วนต้นตอของปัญหาก็มาจาก ยู พี เอส นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ระบบไฟนี่สำคัญ ถ้าระบบไฟไม่ดีเนี่ยมันก็จะลากให้อุปกรณ์ network และอุปกรณ์อื่นๆที่ต่อพ่วงเนี่ยมีปัญหาตามไปด้วยเอ่อตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะห้าโมงครึ่งแล้ว ผมเสร็จสิ้นภารกิจตามที่ครูมิ้วได้โทรแจ้งไว้เมื่อเช้าแล้วนะครับ ว่าขอให้มาช่วยดูระบบ network ที่อาคารหนึ่งชั้นสามให้หน่อยว่าเป็นอะไรทำไม Wi-Fi ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็อาจจะมาช้าสักหน่อยเพราะว่าตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาฝนตกหนักมากครับ ผมจะเดินข้ามมานี่ข้ามแทบไม่ได้เลย ฝนตกฝนสาดนะครับ กว่าจะได้มาก็สี่โมงกว่าเกือบห้าโมงแล้ว เนื่องจากว่าติดภารกิจอย่างอื่นติดงานอย่างอื่นด้วย แต่ก็ดีใจครับได้มาทำตามที่สัญญาไว้ ตอนนี้ก็รอวันจันทร์ครับ คุณครูทุกท่านก็จะกลับมาใช้งาน Wi-Fi ได้ตามปกติเช่นเดิมนะครับ โอเค งั้นผมขอลากลับห้องทำงานก่อนนะครับเรียบร้อยครับเอานะครับทุกท่านก่อนผมจะกลับ ผมก็จะทำการทดสอบสัญญาณ Wi-Fi นะครับทดสอบทั้งการเชื่อมต่อแล้วก็ทดสอบความแรงให้ดูเพื่อเป็นการยืนยันว่ามันใช้งานได้จริงๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องอนุบาลสามทับสี่นะครับ แล้วก็หน้าห้องจะมีตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นี่ครับตัวกลมๆนี้อยู่ตัวหนึ่งนี่ครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ กับ Wi-Fi ขจรเกียรติอยู่ นี่ครับสถานะเป็น connected นะครับ คือเชื่อมต่ออยู่นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการทดสอบความเร็วโดยใช้โปรแกรมตัวนี้ครับ nPerf นั่นเอง โอเคนะครับทดสอบเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นค่าทางสถิตินะครับ ดาวน์โหลดอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสามหนึ่ง เมกะบิต per second นะครับ ขาอัปโหลดความเร็วได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้าแปด เมกะบิต per second ส่วนค่า latency เนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด millisec เท่านั้นก็โอเคครับ ปฏิบัติภารกิจอาคารหนึ่งเสร็จสิ้นแล้ว ก็ได้เวลาเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวก็กลับห้องทำงานก่อน แล้วก็เก็บข้าวเก็บของ นี่ก็ห้าโมงจะครึ่งแล้วครับ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะครับ ผมก็ขอตัวกลับบ้าน นี่ทั้งห้องเรียนก็กลับกันหมดแล้วนะครับ ลุงเคนก็ไม่อยู่แล้วครับ กลับแล้วเหมือนกัน นี่ห้องวิชาการ วันเสาร์นี่ก็ดีอย่างนึงนะ บางทีงานบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถปฏิบัติงานได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนื่องจากมีการเรียนการสอนนะครับ วันเสาร์ห้องเรียนโล่งเราทำงานอะไรได้สะดวกกว่า อย่างวันนี้หลักๆก็คือ ไปเซ็ตค่าทีวี ของ ฝ่ายชั้นป ห้า นะครับ ก็ทำได้แบบรวดเดียวเสร็จ ไม่ต้องรอไอ้ช่วงพักเบรกนะครับ หลังจากนั้นก็ไปทำที่อนุบาลหนึ่ง ไปตรวจเช็คระบบ network นะครับตรวจเช็ค WiFi ก็ทำได้สะดวกเช่นกันครับ เพราะว่าไม่มีเด็กเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเด็กจะวิ่งมาชนบันไดนะครับ หรืออาจจะมีวัสดุสิ่งของอะไรเครื่องไม้เครื่องมือหล่นลงมาข้างล่างนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายให้กับเด็กได้โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับเหนื่อยแล้วครับนี่ก็ใกล้จะหกโมงแล้วขอจบคลิปของวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ